เฮ้ยแซงคิวอีกแล้ว อยู่นิ่งๆเรากำลังรอคิวครับผมคน ไม่พี่ก้าบอกเลยว่าพี่ก้าสั่ง ตัดไอ้เด้อ
ไอ้โลกขนเยอะ
ขนเยอะแล้วตัดให้มันหน่อยขนมัน แซงคิวไอ้เด้อแซงคิว
เสร็จแล้ว ได้ไหมอย่างนั้น
โอ้ หล่อมากเลย
โอ้ยทรงคนแก่
โอ้ โอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
พอแล้วเหรอ
ไหน
เดี๋ยวถ้าไปดูกระจก
โคตรเท่เอาไปดู
ตอนนี้ผมเลยตัดผมอยู่ครับ
ส่งนักเลง ไอเรอตัดด้วยนะครับเรอบอก
ช่วยเวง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 
ห้ามเซงนะช่วงนี้โควิดระบาดครับเราก็เลยไม่ค่อยได้ตัดผมครับพอดีเรา มี เป็นคนกันเองอะครับเป็น น้าเป็นช่างตัดผมครับก็เลยจะมาตัดให้พวกเราวันนี้ เคยเห็นไหมครับตัดผลใต้ต้นมะละกอเฮ้ยใต้ต้นแตงโมเฮ้ยต้นมังคุดเฮ้ยถูกแล้ว เฮ้ยแซงคิวอีกแล้ว เอาทรงนักเรียนครับ ทรงนักเรียนไม่ใช่นักเรียว ไอเรอ
นั่งนิ่งก่อนเลย
อยู่นิ่งๆ เฮ้ย
ไปแล้ว
เรอบอกโอ้ยเมื่อไหร่จะได้ตัดวะ
นั่งดีๆเร็ว
แม่ชื่อสมศรีศรี
อุ้ยอุ้ยลมพัด
แสง
เรืองแสง
ปิดตาน้องปิดตาก่อน
พ่อชื่อ
ปิดตาปิดตาเลย
สมชาย
ปิดตาเลย
เอาได้สมนี้แหละ
อืม
โอ้ยเล็ก
เดี๋ยวเล่มเก็บกรอบก่อน น้องนั่งนิ่งๆนะ
ตัดคิ้วด้วยนะ
ดูด้วย
ตอนนี้พวกเรากำลังรอคิวครับผมคนที่สอง
น้องคนสุดท้าย
ผมคิวสุดท้าย
ผมตะคิวสุดท้าย
เอ๊
เฮ้ เฮ้
รอ หัวรกไหมครับ ไม่ได้ตักมา50เอ้ย ไม่ได้ตักมา4 อาทิตย์แล้วครับ หัวรกไหมครับ โอ้ย
นี่ตรงนี้ บอยคือ ลูกกระเดือก
ดู
โอ้โห เยอะจังวะ
ยาวแล้ว
เยอะจังวะ
นั่งตรงๆก่อนครับ
อากาโต อากาโต
โอเค
<laughs> หัวรุนเลยครับ
มาเร็ว พี่รัก
ต่อไปคิวผมครับ
<laughs> พี่ยาง
ไม่ใช่ลมมันพัดเดี๋ยวเข้าจมูกเข้าปาก
ลูกผู้ชายก็บวช
โกนคิ้วไหม
โกนด้วยบวชพระ
โกนปากโกนผม
โกนหมดเลย
โกนขนโกนขนปาก
เล็บอะไรตัดหมดใช่ เอาน้องนั่งตรงๆตัดข้างหลังไม่ได้
แขนตัดด้วย
แม่บวชยังอ่ะ
กว่าโรงเรียนจะเปิดก็รกอีกอะ
เอาเลยโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Family Time by สามต้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ